เอาไปเลยแผ่นดินถ้าสิ้นชาติ เอาไปเลยชีวา ถ้าตักใส มาเอาไปเลยแผ่นดินถ้าสิ้นใจ มาเอาไปเลยชาติไทยถ้าไร้กู พี่น้องที่รักและเคารพครับ ในอดีตการที่ผ่านมา เราเคยมีผืนแผ่นดินไทยของเรานับเป็นล้านล้านตารางกิโลเมตร แต่เราก็ถูกถอยร่นเรื่อยมา ครั้งแล้วครั้งเล่า ทุกครั้ง มันเจ็บปวด ครั้งสุดท้ายก็สมัยเรานี่แหละครับพี่น้องครับ ยังจำกันได้ดีใช่ไหมที่เราเสียดินแดนที่กระชนต่างชาติเข้าไปนะ ดินแดนเขาพระวิหารไงครับท่าน14 ครั้ง 14 คราที่เราเสียให้ชนต่างชาติไป มันมากมายมหาศาล มากกว่าที่เราเหลืออยู่ทุกวันนี้อีก ท่านทราบไหมครับ ปัจจุบันเราเหลือเนื้อที่ผืนแผ่นดินไทยของเรา เพียง 400,000 กว่าตารางกิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งเราจะถอยไปที่ไหนอีกไม่ได้แล้ว ไม่มีที่แห่งใดให้ชนเผ่าไทยไปจับจองเป็นเจ้าของได้อีกแล้ว เหลือขวานทองด้ามนี้ เล่มสุดท้ายเล่มนี้เท่านั้น ที่จะให้ชนชาติไทยบอกว่านี่คือชาติไทย นี่คือแผ่นดินไทย พี่น้องที่รักครับ กับผมในนามทหารผ่านศึกคนหนึ่ง ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณกับท่านทั้งหลายว่าเรา จะรักษาชาติ รักษาแผ่นดินผืนสุดท้ายผืนนี้ ไว้ให้กับลูกไทยหลานไทยตลอดไป จะไม่ยอมให้ใครหน้าไหน มายื้อแย่งไปได้อีกแม้แต่ก้อนดินเพียงก้อนเดียว หากท่านที่รักและเคารพทุกท่าน คิดจะหวงแหนผืนแผ่นดินผืนสุดท้ายนี้ ไว้ให้ลูกไทยหลานไทยตลอดไปเชกเช่นเดียวกันกับพวกเราเหล่าทหารผ่านศึกแล้วก็ ขอเสียงปรบมือเป็นแรงใจสักครั้งหนึ่งสิครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณในความรักชาติรักแผ่นดิน โอกาสนี้กับผมในนามทหารผ่านศึกนอกราชการบัตรชั้น 2 3 4 ทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและกับผมขอจบการแสดงชุดทหารพิการรักและห่มธงนอนตายไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่